มือปราบสัมภเวสี เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร แล้วมือปราบสัมภเวสีจะช่วยคุณพัฒน์และครอบครัวได้หรือไม่
ขอผีฟ้ามารับ
ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
เครื่องเซ่นไหว้ที่มาธรรมการนี้ด้วยเถิด
พอเตรียมของเสร็จหมอปลาก็บอกให้คุณพัฒน์จุดธูปหนึ่งดอกแล้วปักลงไปที่ของเส้นไหว้เพื่อเรียกวิญญาณปอบผีฟ้ามากินของเส้น
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้ามารอบแรกอะผมยังไม่เจออะไรนี่ ใช่ไหมเพราะว่ามันจะอยู่บริเวณนี้ของพี่อะ
ผ่านไปได้สักสิบกว่านาที
ใช่ไหม ผมให้พี่ทำพิธีเซ่นไหว้ตอนจะมันก็ต้องมา
หมอปลาก็บอกคุณพัฒน์และทีมงานว่าให้เริ่มทำพิธีได้
ผมเริ่มแย่
หมอปลาเริ่มมีอาการทันทีครับ
พี่ ไปหนึ่งสายเส้นเส้นจิมยศมาแกแล้วก็ เอาธูปมาดองแล้วก็เทียนด้วย พี่จุดธูปผมดองแล้วก็เทียนนะ จุดตรงนี้ จุดเลย จุด
จึงให้คุณพัฒน์ไปนั่งหน้าเครื่องเซ่นไหว้
เดี๋ยวผมจะให้มันอาศัยร่างร่างพี่พาอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะ
พันสายสิญจน์รอบหัว
เดี๋ยวพีเขียวมากที่ว่าพีนี่มันแดกไปแล้วอ่ะเขียวไปเลย เขียวไป ให้มันพานเข้าร่างพี่ทิ้งเขียวไปเลย ดูรีบเลย อืม
หมอปลา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสะรัชชังสะเนนังสะพะทุงนะลิตังปะริตานุภาโวสัทธารักขะตุติภาริวานะเมตังสะเมตาภะตัสสะมาตาจักกะเวสุอัตตะคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสะสุนันตุสักขะโมคคังสักเคกาเมจะรูเปสิริคาระตะเจจันตาริเควิมาเนติเประเทจะคาเมตรุวนะขะหะเนเคหะวัตุมเหเคเตจบทั้งพระไตรปิฎกการตายพระเตมีใบพระมหาชนกพระมหาโหสถพระโพธิสัตว์พระสารีบุตรพระพุทธกุศลโทพระคนนาคมโนพระพุทธกัสสพุทธอัฏฐาอรหันตังพระสุวัสสบันทิตาพระแท่นสีตาอาพระมุนีนาถพระศาสดาพระยาธรรมิกราชพระศรีอริยไมตรีพระมหาฤาษีทั้งร้อยแปดตนอานั่งจงกรมภาวนาอยู่ในถ้ำพระคูหาสวรรค์พระทิพย์พระจันทร์พระไตรสมณคมพระโคดมพระคนทันยาสุวรรณเสนพระสุเมรุพระรหัสพระสัจจนุพระสาวพระราหูพระสมุททั้งห้าทั้งแปดฟ้าทั้งพระสุตานชนทั้งพระอานนท์ทั้งเมฆาพยาภานิทรพีอินทราชิตสุเขพระการกุมพันกุมภการพระลักษณ์พระรามพระหนุมานพระรามสุนพระวิทูโบริกาสุนันยักษ์พญานาคพญาโคพระเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์พระอโศกมหาราชพระเจ้าพิมพิสารบรมครูพระชีวกมรพัฒน์พระแก้วมรกตพระพุทธชินราชหลวงพ่อโสธรพญาครุฑพระมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปรมินทรหลวงปู่มั่นหลวงปู่เชื่อหลวงปู่จำเริญพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้
เริ่มสวด ทำพิธี คุณพัฒน์ เริ่มมี อาการแปลกๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพุทธกรรมมรปิพุทธังธนกรรมมรปิตนังอธิกายกายะจิมรปิยตังสุตวะอิติปิโสภะคะวายะมะราชโนทเวสสุวรรณโน
หมอปลาใช้เข่ากระแทกไปที่หลังของเขา จู่ๆเขาก็ร้องไห้ครวญครางออกมา แล้วไม่นาน เขาก็สงบลง หมอปลาจึงถอดสายสิญจน์ออก แล้วทำพิธีต่อ
พี่ พอน้ำมันหน่อยด้วยน้ำมันนิดนึง น้ำมันเป็นน้ำมันน้ำมันเป็นเป็นสิ่งก็ได้ บุเรียนเนี่ยไปดูได้ ถ้วยชามนี่ไม่เอานะพี่
ไม่เอาแล้วทิ้งหมดเลยครับ
ครับทิ้ง ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้จงสำเร็จแก่ดวงวิญญาณทุกดวง
พอหมอปลาสวดเสร็จ
ที่อยู่สถานที่ตรงนี้ขอท่านทั้งหลาย
ก็ม้วนสายสิญจน์เป็นก้อน
ไปหาที่อัปมงคลนี้ไม่ถึงที่บัตรในภพภูมิ
แล้วนำเครื่องเซ่นต่างๆมาวางกองรวมไว้ที่พื้น
อันเป็นมงคลนี้ด้วยเถิด
จากนั้น
เพียงโหล
จึงราดน้ำมันเบนซินใส่ ให้คนงานจุดไฟเผา เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับ
ที่พี่พัดเขาไปหาหมอปลาเนี่ยพี่พัดเขาเป็นอะไรไป
เอ่อที่พี่เขาไปหาผมเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เพราะว่ามันมีลูกน้องเขาเนี่ย คือลูกจ้างเขาเนี่ย มีพวกเชื่อเกี่ยวกับพวกปอบผีฟ้าโดยที่พี่เขาเนี่ยไม่ได้บอกพี่เขา แต่ทีเนี้ยพออยู่สักพักเนี่ยไอ้ปอบผีฟ้าพวกเนี้ยมันก็มาเล่นงานในตัวพี่เขา ทำให้พี่เขาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้พอควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยทุกอย่างมันก็ไปหมดหน้าที่การงานเนี่ยเขาไม่สามารถประกอบอาชีพเหมือนคนปกติได้เพราะว่าสถานที่ตรงเนี้ยเมื่อรายเดือนที่แล้วเนี่ยพี่เขาเนี่ย ทำพิธีเนี่ยเอาของสุกเนี่ยเอาของดิบเนี่ยเอาของสดๆที่มันดิบเนี่ยมาเซ่นไหว้ปอบผีฟ้าเพื่อให้ผีฟ้าเราเนี่ยมันมันมากิน แต่สถานที่ตรงเนี้ยแต่เนี่ยที่ว่ากลับมาทำพิธีเนี่ยเป็นการลอกให้ผีพวกเนี้ยที่อยู่บริเวณบริเวณเนี้ยมันมากินต่อหลังจากที่ว่าเราลอกให้ผีออกมากินเนี่ยเราก็จะทำพิธีเนี่ยสวดผูกดวงวิญญาณของพวกผีสัมภเวสีพวกเนี้ย ให้เขาหลุดพ้นให้เขารับกุศลดีฟ้าให้เขามาเสพของเซ่นไหวที่เป็นของดิบนี่ครับเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีลอกผีคือสลับกันลอกเมื่อก่อนผีมาลอกเราวันเนี้ยเรากลับมาลอกผีบ้างเพื่อให้ผีพวกเนี้ยมาหลุดพ้นไงครับนี่คือพิธีที่ว่ามาทำวันเนี้ยเอ่อการสื่อของมาเซ่นไหวพอผีฟ้าเนี่ยมันเป็นการทำให้พวกผีฟ้าเนี่ยมันได้ใจ แต่พวกผีพวกเนี้ยคุณจำไว้นะฮะมันจะลอกลวงมันจะลอกว่าอยากจะกินนู่นจะกินนี้แล้วมันบอกว่าพอกินเสร็จมันก็จะออกจากร่างแต่ฝาไปจริงแล้วมันไม่ใช่เมื่อมันได้กินไปแล้วเนี่ยพวกมันก็จะเพิ่มฤทธิ์เพิ่มกำลังเออคนที่จะเป็นทายาทพอผีฟ้าเนี่ยการป้องกันเนี่ย มันง่ายเพียงแต่ว่าเราเลิก ไหวเลิกบูชาพวกมัน พวกเนี้ยเมื่อมันไม่ได้กระลิกได้กำลังเนี้ยไม่มีเครื่องเซ่นไหวเนี่ยพวกเนี้ยมันจะอาศัยเครื่องเซ่นไหวอยู่ถ้าเราเลิกเซ่นไหวพวกมันเราเลิกไหวพวกมันเนี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเติบโตหรือว่ามีพลังงานที่สามารถเข้าไปเล่นงานลูกหลานได้ครับนี่คือการลบเลี่ยงยังความเชื่อวันนี้ยังกรณีที่วันนี้ผีฟ้าเนี่ยผมอยากจะฝากว่า ใครที่มีทายาท อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพวก อวิชชาเนี่ย หรือว่าเดรัจฉานเนี่ยโดยอาศัยวิญญาณของพี่เนี่ยมาหากินเนี่ย วิชาบ้างยางเราเนี่ยเราเลิกสิครับมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เสริมให้ครอบครัวของเราอะหรือตัวของเราเนี่ยดีขึ้นฮะ เราพยายามเลิกอะไรที่เกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจ เลิกฮะหันหน้าไปประกอบอาชีพสุจริตดีฟ้าที่จะทำเอาผีสางนางไม้มาหากินนะ
อ่าพี่พัดครับตอนที่ทำพิธีที่พี่ร้องไห้เมื่อกี้ที่แบบจะอ้วกมันร้องแล้วร้องไห้พี่รู้สึกตัวไหม
ก็คือเมื่อกี้ใช่ไหมครับ รู้สึกว่าพี่จะต่อสู้ ก็ที่หมอปลาบอกเรียกมาเพราะว่าจะต่อสู้ตามหลักแล้วที่ตอนรักษาอยู่ที่บ้านนี่คือจะไวมาก คนนิดเดียวก็ชื่อเสียงสวดก็ไปละมาละเข้าทันทีละ พอไม่นานแต่ตอนเนี้ยผมคิดว่าเมื่อกี้เนี่ย เขาน่าจะรู้ตัว แต่แต่ทางนี้และทางนั้นผมว่ามันน่าจะจบ ก็ถือว่าทางใครทางมันแล้วกันทางเขาก็อยู่ของเขาทางเราก็อยู่ของเรา ผมอยากให้ทุกอย่างมันเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครที่จะทำอะไรเลินเล่อหรือก็ไปยุ่งกับสิ่งพวกนี้ แต่ไอ้สิ่งที่ผมทำดีเอามาผมก็ทำมันไว้ใครจะเห็นหรือไม่เห็นแต่ผมรู้ผมรู้ตัวว่า ผมบ้าหรือผมดีแต่ความดีเท่านั้นแหละที่จะบอกได้ ว่าคุณเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
ไม่ว่าใครจะคิดร้ายกับเรา ก็อย่าเก็บมาเป็นความเกลียดชัง หรือคิดแต่จะแก้แค้นกัน ควรจะตั้งสติและปล่อยวางไม่โต้ตอบ มันทำความดีให้กับคนเหล่านั้น แล้วชีวิตของเราก็จะพ้นทุกข์พบกับความสงบสุข ดังสุภาษิตที่ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล
ก็พระในวัดด้วยกันนั่นแหละเขาบอกว่าโยมอ่ะทำไมเป็นอยู่บ้านเดียวก็ลงทำบุญกลางแจ้งดูมั้งสิ
พิธีกรรมกลางแจ้ง
พี่ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมีวิธีเลี้ยงตรงทางสามแยกอะ
เรียกผีรับบุญ แต่คนรับสวย